สวัสดีครับ พบกับการแถมนะครับ การทดสอบ RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT RAM สิบหก กิก สำหรับ VRAM เขา กับเครื่องห้องนอนผมครับ CPU Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ RAM สามสิบสอง กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Mainboard บี สี่ ห้า ศูนย์ Steel Legend นะครับ การ์ดจอตัวนี้นะครับมีไฟแถบสีนะครับสามสีเปิดติดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่สามารถปรับ RGB ได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่ามันยังมีไฟสวยๆให้ได้เห็นกันนะ เออ ดีกว่าการ์ดแบบดำๆมืดๆ ประมาณ ห้าหมื่นห้านิดๆนะครับ จะเป็นอย่างไรครับ Ghost of Tsushima ลองเลยนะครับ เล่นต่อครับผม ดูที่ว่า Full HD เฟรมลง frame rate จะเป็นอย่างไร ปรับ shader ป่ะเนี่ยเกมนี้ มาดูกันครับ รอโหลดแป๊บนึงโหลดนานนิดนึงนะ ผมติดตั้งเกมอยู่ที่ external ข้างนอกนะเพื่อนๆ เพราะว่าขี้เกียจลงที่ตัวเครื่อง เนื่องจากเวลาไป test จะลากไปลูกเดียวเลย มันจะง่ายกว่า แล้วก็ทำให้เกมรู้จักแล้วก็เปิดผ่านได้เลยนะครับ ทำให้พวก Steam พวก Ubisoft Xbox จับคู่ใหม่อีกรอบหนึ่งให้มันตรวจแป๊บเดียว ดีกว่าเราติดตั้ง ติดตั้งไม่พอครับฮาร์ดดิสก์ผมมีไม่ไม่พอเกมเยอะมากเลยครับ แต่ละเกมยุคนี้นะหนักๆทั้งนั้นเลย เป็นร้อยเลย Call of Duty กับ สามร้อย กิก Ghost of Tsushima นี่ก็หลักร้อยร้อยร้อยได้อะนะครับ หนักหน่วงครับผม มารอดูกันครับ โหลดนานนิดนึงนะครับ เวลาโหลดจะช้านิดนึงเพราะว่าเป็น external มันไม่ได้ติดตั้งที่ตัว Windows ที่เครื่องนะครับ ให้เวลาเขา shader แป๊บนึง มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปรับอะไรยังไงฮะเข้ากราฟิกครับผม ตั้งอะไรไว้ preset ปรับแต่งเองครับ โอ้ สูงสุดเลยครับร้อยและยี่สิบห้าสูงมาก สิบหก เอ็กซ์ สูงมากนะครับ สูงสุดครับ อะไรที่พลาดไปผมก็จะขึ้นมาอีกนะครับ เอาให้หมดนะครับ X E G T A O นะครับ เปิด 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 เปิดหมดเลยนะครับ สุดแล้วด้านนี้นะครับ อ่า Full HD ครับผม ร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ครับ VSync ปิดครับผม ความสว่างปกติครับ เอช ดี อาร์ ไม่ต้องเปิดครับ เอฟ เอส อาร์ นะครับ สาม อยู่นะครับ ร้อยหกสิบห้า ครับผม Frame Gen เปิดตามนี้จะเป็นอย่างไรครับผม RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT สิบหก กิก วี แรม เขาจัดไปฉากที่สวยๆโอ้ภาพสวย ดูดี ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมจะไม่ไปไหนไกล เพราะว่าแถวนี้ผมเอาไว้ test แถวนี้ภาพสวยซากุระร่วงโรยนะครับ ทุกคนกำลังเศร้ากับการเสียหัวหน้าเผ่า <laughs> ปรับสุดทุกอย่างแหละครับเพื่อนๆนะ แหมแถวนี้ร้อยสามสิบกว่าครับถือว่า ทำได้ดีครับเกมนี้นะครับผม เดินมา ท่านชาย นี่ เป็นไงครับ โอเคนะครับ เล่นได้ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบถือว่ายอดเยี่ยมพอสมควรเลยครับผม ซี พี ยู อาจจะดูร้อนนิดนึงครับเนื่องจากมันเป็นพัดลม อาร์ จี บี เฉยๆครับไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสอาจจะร้อนนิดนึงเนาะ แต่ก็เอาอยู่แหละนะครับ อ่ะเดินต่อ การ์ดจออุณหภูมิเจ็ดสิบองศา ร้อนนิดๆแต่ไม่ร้อนมากนะครับ โอ้การ์ดจอทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การ์ดจอวิ่งคล็อกอยู่ สามพันสองร้อย กว่าๆเลยโอ้ สามพันสามร้อย เลยเหรอกินไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ที่ผมเห็นเกมนี้กินไฟหนักนิดนึงนะครับอ่ะ ตามนี้เนาะสำหรับ Ghost of Tsushima นะครับเล่นได้แน่นอน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปรับสุดทุกอย่างครับผมทุก preset แบบ Full เอช ดี เฮ้ยลองดิ สี่ เค ไหวไหมอะ ลองไหม ปรับให้เปล่าปรับได้หรือเปล่านั่นแหละลองก่อน ปรับไม่ได้ครับเขาล็อกไว้แล้วเนี่ย ถ้าเป็น Exclusive อะไม่ได้ เต็มหน้าจอได้ไหมไม่ได้เขาให้แค่นี้ครับ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆครับเพื่อนๆอะตามนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วขอบคุณทุกคนที่รับชม Ghost of Tsushima Full เอช ดี ปรับเล่นสุดได้แน่นอนครับการันตี